สวัสดีค่ะวันนี้พามาชม สวนสละสุมาลี บ้านสวน พี่ปลื้มนะคะ สุมาลี ปลูกประมาณสิบไร่นะคะ ประมาณสองร้อยกว่าต้น วันนี้เราก็จะมาตัด สละแบบหวานหวานตามที่ออเดอร์ลูกค้าได้สั่งไว้นะคะ มาถึงก็ตัด เลือกช่อสวยๆ แต่งลูกลีบ ลูกหนาว ลูกเสียออกให้หมดนะคะ เราจะไม่มีแบบ ลูกลีบ ลูกหนาวไปให้ลูกค้าเด็ดขาด ส่วนสละ สุมาลีบ้านสวนพี่ปลื้มมีรสชาติหวานแล้วนะคะ เวลาข้าวสวนเช้าๆ พอข้าวสวนมาแล้วก็ไม่อยากออกจาก ในสวนเลย มันมีงานให้ทำเยอะแยะมากมาย ส่วนสละ สมชื่อเลย กว่าจะได้มาเป็นผลผลิตแบบนี้นะคะ ต้องดูแลเอาใจใส่ เยอะ ในแต่ต้องส้มดอก ผสมเสร็จก็ต้องดูแล